ไหนแล้วนะท่าน เดินทางยากด้วยอ่ะ
กับข้าวอร่อยไหม
แสบ
ทำไมไม่เก็บมาให้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องขึ้นรถเลยนะ ไม่ได้ขึ้นรถนะ
โอ้ขอบคุณครับค่ะ
ตา
ครับ
ไม่หลวงลบรูปไปแล้วมาถ่ายให้
หืมเมื่อไหร่บ้าเรียนตั้งแต่สองอาทิตย์แล้ว
อ๋อตัดผมไง
ดูตรง
เออ
มันไม่มีอะไรเหมือนเดิมหรอกนะทุกวันนี้
โอ้โห
โอ้ย
ย
ปรัชญาจน
ไม่มีอะไรเหมือนเดิมหรอกนะชีวิตคนแบบตัดผมไง
เอาเป็นโตให้น้องแล้วป่ะ เอาเป็นโตให้ป่ะน่ะ
ค่ะ
เออ มองอยู่เมื่อกี้
อ่ะอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่ง
อ๋อ
อย่าเพิ่งปิดเนี่ยไม่ใช่
ไม่มีครับพรุ่งนี้ไม่มีซินิพอปนะครับเขายกเลิก
อืม โอเคค่ะ
โอเค
โล
มีกี่วัน
ใช่ใช่
รหัสสิบเอสอ๋อเอสนาด
บางทีพฤหัส
สิบเอ็ดโมงใช่ไหม
หืม
สิบเอ็ดโมงใช่ไหม
ไปไหนครับ
เอสนาดไง
ใช่มั้งอย่างนั้นประมาณนั้นแหละผมจำไม่ได้
ใช่ไหม มาลูก
โอเคขอบคุณครับไอ้ผิดด้านอ๋อถูกแล้วนี่หว่า
เอา
เอา
โอ้ยนี่ถ่ายละครจนเบลอร์แล้วเนี่ย
ไหวไหม
จำหน้าตัวเองไม่ได้
เบอร์ว่ารักแถวนี้แหละ
น่ารักอ่ะอุ้ยหน้าขาวใช่
รู้ไหม
อุ้ยมันกล้องมันขาวจังอ่ะ
ขอมั่งดีวะ
เออ
อย่ามาอีกก็ได้พี่อย่ามาอย่ามา
มึงโดนฆ่าแน่
ไอ้พลอยติดนะติดชอบพี่พลอยติดเต็มเลยอ่ะ
ทำไมแกไม่ทำหน้าที่
เออนี่เออจะได้ไม่ติด
ไม่ติดแสดงว่าไม่ได้เรียนเรียนเรียนไม่
อืม
อืม
หนึ่งสองสามสามขอบคุณหนึ่งสองสาม
พูดเยอะว่ะเขาคิด
แล้วเขาจะถ่ายกู
ทาแพ้เครื่องสำอางเหรอ
อันไหนนี่เหรอ
ไม่ใช่ฝั่งนู้น
เสียว
เต็มเลยอ่ะ
สิวอะ
อากาศร้อนแพ้
อืม
มันเพราะ
อากาศ
ไม่รู้เหมือนกันฮะอยู่ดีมันก็ขึ้น
อ่ะมึง
เนี่ยค่ะเราพาป้าหน้าใหม่มาตัว
ไม่จะขอรูปหนึ่ง
พี่ชายสุดที่รัก
ไม่นะ
หนึ่งสองสาม
พี่เขาตื่นเต้นมากเลยนะ
อะไร
พี่จะขอรูปทีหนึ่งนี่นี่
มันซึ้งนะ
ร้องไห้
เอาไว้ฉีด
โอ้ขอบคุณครับ
เลยอ่ะ เขาเขาปิดไปนั่งนะ
ขาบอกให้ใส่
นี่ไง
ฉีดปากฉีดปากไงยุงจะไม่
โอ้
อย่ายุงบินเข้าปาก
ข้างหน้า
ลายเรียงตัวเรียงตัว
ยิ่งกว่ายุงอีก
ขอรูปหนึ่ง
วันนี้เป็นไงมั่ง
พี่อาสาวขอรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม
ทำไมขอหลายรูปอะขอรูปเดียวอะ
วันนี้เหนื่อยไหม
เออ
ดีฮะสนุกดี
ร้อนไหม
มึงดูมึงดูดีๆนะ
ไม่ค่อยนะ เกี่ยวไหมลำไย
ไม่หมายถึงว่าดูดีๆเดี๋ยวเขาไป
โคตรเกลียดเลยอ่ะ
เวฟเลย
ถ้าเมื่อกี้ก็คือส่งนิ้วก็คือลูก
จะเป็นเวฟอ่ะ
เว็บไปแล้วเหรอ
จะฉีดเลยเหรอนะ
ไปเตะบอลไหมอ่ะ
นานๆพี่ก็มาที
ไปได้ด้วยใกล้ละ
นานๆเขามาทีเขาหลงด้วยมั้งเนี่ย
ไป หลงเออ
ว้า
ว้าย
อย่าว่าแต่ว่ากรุงเทพหลงในกรุงเทพจะไปเลย
วนอยู่วนวนวะ
วนวน
ขอบคุณครับ
วนอยู่ตรงน้ำพุอะ
วนด้วยวนวะ
เจอกัน
บายบายค่ะบายบาย
กลับบ้านดีๆครับ
ถ่ายรูปกับป้าหน้าใหม่หน่อยพักผ่อนเยอะๆนะ
มาเยอะนะแต่เช้าเลยใช่ไหม ฮะ
ถ่ายคู่ขอถ่ายคู่
ถ่ายรูปคู่
ไหน
นี่ข้างหลัง
ป้าตะ
หน้าใหม่ค่ะ
น้องก็ได้นานมา
เราก็หน้าใหม่นะ ถ่ายรูปคู่กันหน้าใหม่
หน้าใหม่
จมูกใหม่
โอ้
เออ
โอ้
ย
โอ้
ไม่
ย
เจอเลยอ่ะ
โอ้ย ไม่มีตังค์ขนาดนั้น
แค่ฟันใหม่
ลบลบลบ
เขาเขาซื้อกล้องใหม่ด้วยนะซื้อกล้องใหม่
เออ oppo นะโห
ไปหน้าใหม่
ครับ
หน้าใหม่ไปปะ
bye bye
บ๊ายบาย
นอนเยอะๆนะ ไม่ ทำไมอ่ะ เรื่องอะไรดูฝันเรานะ โอ้
งั้นไม่ อ้าวปลาปลานี่คือยังไงฮึ
ป้าป้าบ้าง
เอ้าขอโทษขอโทษ
นึกว่าปิดโอ๊ยเจอตั้งวันอาทิตย์ก่อนกันเถอะเอ้ยวันพฤหัสก่อนกันเถอะ bye bye
ครับ
ตัดบทกูด้วยประเด็น
ไปเดี๋ยวตัดหน้า.